สวัสดีครับ EP นี้มาคุยกันในเรื่อง 5 ลักษณะของคนที่จะสำเร็จ แล้วก็ 5 ลักษณะของคนที่จะล้มเหลวนะครับ คนที่บอกว่าเขาทำได้กับคนที่บอกว่าเขาจะทำไม่ได้ พวกเขาจะพูดจริงทั้งคู่นะครับ จิตใจนั้นเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง แล้วก็ความเชื่อของเรานั้นมักจะเป็นตัวกำหนดความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับเรานะครับ ประโยคที่ว่าคนที่บอกว่าเขาทำได้ และคนที่บอกว่าเขาทำไม่ได้ จะเป็นคนที่พูดจริงทั้งคู่ ได้สรุปแนวคิดนี้เอาไว้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จจะเข้าใจดีว่ากรอบความคิดของพวกเขานั่นเองที่เป็นรากฐานของความสำเร็จของพวกเขาไม่ใช่อะไรอื่น พวกเขาเชื่อในศักยภาพของตัวเอง แล้วก็ลงมือทำเชิงรุกเพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมายของตัวเอง ทัศนคติด้านบวกนั้นกระตุ้นแรงจูงใจและก็เสริมพลังให้เกิดความยืดหยุ่นปรับตัวทำให้พวกเขาเอาชนะอุปสรรคได้ง่าย ในทางกลับกันคนที่รู้สึกสงสัยในตัวเองก็มักจะหาเหตุผลลบๆออกมายืนยันข้อสงสัยของตัวเองนะครับ พวกเขาจะจำกัดศักยภาพของตัวเอง ความเชื่อในความสามารถของตัวเองนั้นไม่ได้เป็นแค่กรอบความคิดเท่านั้นนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นคำทำนายอนาคตของตัวเองที่แม่นยำอย่างน่าทึ่งนะครับ มันแทบจะไม่เคยผิดพลาดเลย เมื่อเราเชื่อว่าเราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ เราก็มีแนวโน้มที่จะทำในสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำเพื่อให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นและก็มากขึ้น แต่ว่าในทางตรงกันข้ามคนที่มุ่งความสนใจไปที่ข้อจำกัดของตัวเอง ก็มักจะเห็นข้อจำกัดพวกนั้นปรากฏชัดเจนมากขึ้นและก็มากขึ้นในชีวิตนะครับ ดังนั้นก้าวแรกสู่ความสำเร็จก็คือการเชื่อมั่นในตัวเอง ความเชื่อนี้เป็นการปูทางสำหรับการกระทำที่ตามมาทั้งหมดของเรานะครับทำให้มันกลายเป็นตัวกำหนดความสำเร็จหรือความล้มเหลวที่สำคัญที่สุดของเรานะครับ หากคุณผู้ฟังฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกชอบ แล้วก็อยากจะได้เนื้อหาหรือว่าสคริปต์ของ EP นี้ในรูปแบบของบทความเพื่อที่จะนำไปอ่านนะครับ ก็สามารถที่จะขอไฟล์ PDF ไปอ่านได้ฟรีนะครับ รับฟังวิธีการขอได้ที่ตอนจบของคลิปนี้ หรือว่าจะอ่านวิธีการขอไฟล์ PDF ฟรีได้จากคำอธิบายคลิปด้านล่างเลยนะครับ 5 ลักษณะของคนที่จะสำเร็จกับ 5 ลักษณะของคนที่จะล้มเหลวมีอะไรบ้าง ข้อ 1 คนที่ประสบความสำเร็จจะคาดหวังความสำเร็จ และกล้ายอมรับความเสี่ยงที่พวกเขาคำนวณเอาไว้เป็นอย่างดีแล้วนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่มีวิสัยทัศน์ที่คาดหวังความสำเร็จ พวกเขาไม่ต้องการเพียงแค่ผลลัพธ์ที่ดีเท่านั้น แต่ว่าพวกเขายังวางกลยุทธ์แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับตัวเอง กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็อยู่ในวิสัยที่ทำได้จริง ไม่เพ้อฝันหรือว่าสุดโต่งมากเกินไป แล้วก็พวกเขาจะมีขั้นตอนที่ชัดเจนในการบรรลุเป้าหมายนะครับ กรอบความคิดแบบก้าวหน้านี้จะทำให้พวกเขาเหมือนมองเห็นล่วงหน้าว่ามันมีอุปสรรคใดบ้างที่อาจจะเกิดขึ้น แล้วก็วางแผนแก้ไขเอาไว้รอล่วงหน้าเลย ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาจะเข้าใจดีว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้น คนเรามักจะต้องก้าวออกจากเขตความสะดวกสบายของตัวเองเสมอ พวกเขากล้าลุย กล้ารับความเสี่ยงที่พวกเขาคำนวณเอาไว้แล้วเป็นอย่างดี ชั่งน้ำหนักผลตอบแทนที่เป็นไปได้เมื่อเทียบกับข้อเสียที่เกิดขึ้น ถึงจะพูดว่ามีความเสี่ยง แต่ถ้าพวกเขาจะทำก็จะไม่ทำโดยความประมาทหรือว่าไม่ปล่อยให้เป็นไปตามบุญตามกรรมอย่างเดียวนะครับ แต่พวกเขาจะตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลที่รอบด้าน เพื่อผลักดันตัวเองให้ไปสู่เป้าหมาย การยอมรับว่าทุกอย่างไม่แน่นอน แล้วก็ยอมรับว่าความล้มเหลวที่อาจจะเกิดขึ้นนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิต แต่พวกเขาจะเตรียมพร้อมแล้วก็หาทางแก้ไขหรือว่าทางบรรเทาเอาไว้เสมอ พวกเขาเปิดใจรับว่ามันมีโอกาสที่คนอื่นจะไม่ร่วมเสี่ยงกับพวกเขา วิธีแบบนี้เป็นการทำงานเชิงรุก แล้วก็ทำให้พวกเขาแตกต่างจากคนที่กลัวความล้มเหลว และคนที่ไม่กล้าเสี่ยงโดยสิ้นเชิงนะครับ โดยพื้นฐานแล้วคนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่คนที่โชคดีเท่านั้น แต่ว่าพวกเขาสร้างโชคของตัวเอง โดยการคาดหวังความสำเร็จ แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่จำเป็นต้องทำเพื่อให้ตัวเองบรรลุเป้าหมาย ความเต็มใจที่จะรับความเสี่ยงที่คำนวณเอาไว้เป็นอย่างดีแล้วนั้น เป็นข้อพิสูจน์ถึงความมั่นใจ แล้วก็ความมุ่งมั่นต่อวิสัยทัศน์ของพวกเขาเอง พวกเขาจึงมักจะทำได้สำเร็จนะครับ ข้อ 2 คนที่ประสบความสำเร็จจะรายล้อมไปด้วยคนที่อยากให้พวกเขาประสบความสำเร็จและเชื่อมั่นในตัวของพวกเขานะครับ ผู้คนและความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่รอบตัว จะมีอิทธิพลอย่างมากจนคาดไม่ถึงต่อความสำเร็จของเรา คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนจะเข้าใจสิ่งนี้ แล้วก็จะรายล้อมตัวเองด้วยคนที่คิดบวกและสนับสนุน ซึ่งเชื่อในศักยภาพของพวกเขา คนที่สนับสนุนจะให้กำลังใจ จะให้คำวิพากษ์วิจารณ์อย่างสร้างสรรค์ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจ พวกเขาเป็นเหมือนเชียร์ลีดเดอร์ในยามที่คุณต่อสู้ และเวลาที่คุณเฉลิมฉลองชัยชนะ เป็นที่ปรึกษาที่ให้คำแนะนำในระหว่างที่พ่ายแพ้ เป็นไหล่ให้พักพิงในยามที่ต้องการกำลังใจ กลุ่มคนที่มีใจตรงกันนั้นจะสร้างสภาพแวดล้อมที่จะหล่อเลี้ยงความสำเร็จ เป็นกลุ่มที่มีการแลกเปลี่ยนความคิด และการทำงานร่วมกันก็เป็นไปอย่างก้าวหน้าเฟื่องฟูไปด้วยกันนะครับ ในทางตรงกันข้ามอิทธิพลด้านลบสามารถทำให้เสียเวลาเปลืองพลังงาน และก็ทำลายแรงจูงใจได้นะครับทำให้การมุ่งความสนใจไปที่เป้าหมายของเรานั้นทำได้ยากขึ้น คนที่ประสบความสำเร็จจะจริงจังกับการพาตัวเองไปอยู่กับคนที่ให้กำลังใจ และก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเขานะครับ เพราะว่าพวกเขารู้ว่าเครือข่ายหรือว่า connection ที่สนับสนุนกันอย่างดีนั้น สามารถที่จะเป็นตัวเร่งที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเติบโตทั้งด้านส่วนตัวและก็ทางด้านการงานอาชีพนะครับ ด้วยการอยู่ร่วมกับผู้คนที่มีวิสัยทัศน์เหมือนกัน แล้วก็เชื่อในความสามารถของพวกเขา คนเหล่านั้นจะสร้างกระแสตอบรับเชิงบวกที่ตอกย้ำความมั่นใจ แล้วก็ต่างฝ่ายต่างให้แรงผลักดัน และทุกคนก็มักจะทำอะไรๆสำเร็จด้วยกันเสมอนะครับ ข้อ 3 คนที่ประสบความสำเร็จทำงานกันหนักจริงๆ การทำงานหนักเป็นเครื่องหมายแห่งความสำเร็จ แม้ว่าความสามารถและก็โชคจะมีบทบาทสำคัญอยู่บ้างในบางครั้ง แต่ท้ายที่สุดแล้ว ความพยายามและความทุ่มเทอย่างสม่ำเสมอ คือปัจจัยหลักที่กำหนดความสำเร็จในระยะยาวอย่างแท้จริงนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จยินดีสละเวลาทุ่มเททำงานมากกว่าที่จะทำเพียงแค่มาตรฐานทั่วไปมากนะครับ พวกเขาเข้าใจว่าความเป็นเลิศนั้นไม่ได้เกิดขึ้นในเพียงชั่วข้ามคืน แต่ว่ามักจะผ่านการแสวงหาและความอุตสาหะพยายามอย่างไม่หยุดยั้ง จรรยาบรรณในการทำงานไม่ใช่แค่เกี่ยวกับปริมาณ แต่ว่ารวมถึงคุณภาพด้วย คนที่ทำสำเร็จมักจะมุ่งเน้นไปที่การฝึกฝนทักษะความสามารถของตัวเองอยู่ตลอดเวลา พวกเขาจะเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และขัดเกลางานหรือว่าฝีมือของตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาไม่อายที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย แต่พวกเขากลับมองว่าเป็นโอกาสในการเติบโต ความมุ่งมั่นในการทำงานหนักของพวกเขาได้รับแรงสนับสนุนจากความหลงไหลและจุดประสงค์ของพวกเขาทำให้ชั่วโมงการทำงานที่ยาวนานและการเสียสละของพวกเขากลายเป็นสิ่งที่คุ้มค่า การอุทิศตัวอย่างมุ่งมั่นมักจะทำให้พวกเขาแตกต่างจากคนอื่นๆที่อาจจะมีความสามารถคล้ายกันแต่ว่าขาดความมุ่งมั่นทุ่มเทในระดับเดียวกันนะครับ ในท้ายที่สุดการทำงานหนักมันจะเชื่อมช่องว่างระหว่างความสามารถและความสำเร็จเป็นความพยายามอย่างไม่หยุดยั้งที่จะเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นจริงและทำให้คนที่ประสบความสำเร็จอยู่บนเส้นทางของการเติบโตและความสำเร็จอย่างต่อเนื่องนะครับ ข้อ 4 คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้จมหรือว่าทุกข์ทรมานอยู่กับความล้มเหลวแต่พวกเขาเรียนรู้จากพวกมัน ความล้มเหลวเป็นส่วนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในการเดินทางสู่ความสำเร็จแต่ว่าอย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้คนประสบความสำเร็จแตกต่างออกไปก็คือวิธีที่พวกเขาตอบสนองต่อสิ่งนั้นพวกเขาจะไม่ได้จมอยู่กับความล้มเหลวไม่ได้ทุกข์ทรมานเพราะมันหรือว่าปล่อยให้พวกมันมากำหนดคุณค่าของตัวพวกเขานะครับแต่ว่าพวกเขากลับมองว่าความล้มเหลวนั้นเป็นบทเรียนที่มีค่าและเป็นโอกาสในการเติบโตพวกเขาจะวิเคราะห์ตัวเองอยู่เสมอว่ามีอะไรผิดพลาดมีอะไรไม่ได้ผลหาจุดที่ต้องปรับปรุงแล้วก็เอาสิ่งที่เรียนรู้มาใช้กับความพยายามในอนาคตครั้งต่อๆไป ความสามารถในการเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมันเปลี่ยนความพ่ายแพ้ให้กลายเป็นก้าวต่อไป คนที่ประสบความสำเร็จจะเข้าใจว่าความล้มเหลวนั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความสำเร็จแต่มันคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จต่างหาก การยอมรับความล้มเหลวจะสร้างความสามารถในการยืดหยุ่นปรับตัวได้แล้วก็ให้มีกรอบความคิดแบบเติบโตนะครับพวกเขาสามารถที่จะปรับตัวได้มากขึ้นและก็มีความพร้อมมากขึ้นในการรับมือกับความยากและท้าทาย วิธีนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้พวกเขาฟื้นตัวจากความล้มเหลวได้เร็วขึ้นแต่ยังช่วยให้พวกเขารับความเสี่ยงใหม่ๆแล้วก็มีความมั่นใจที่มากขึ้นด้วย ในทางตรงกันข้ามคนที่จมอยู่กับความล้มเหลวมักจะติดอยู่ในวงจรแห่งความสงสัยในตัวเองและความเสียใจซึ่งมันมักจะเป็นอุปสรรคต่อความก้าวหน้าของพวกเขา การเรียนรู้จากความล้มเหลวเป็นลักษณะที่สำคัญมากๆของคนที่ประสบความสำเร็จทำให้พวกเขาพัฒนาตัวเองและก็ปรับปรุงตัวเองได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลานะครับ ข้อ 5 คนที่ประสบความสำเร็จใช้เวลาและทรัพยากรอื่นๆในการค้นหาวิธีแก้ปัญหา เวลาและทรัพยากรของคนเรานั้นมีจำกัดและคนที่ประสบความสำเร็จก็รู้วิธีการใช้มันอย่างชาญฉลาดพวกเขามุ่งเน้นไปที่การค้นหาวิธีแก้ปัญหามากกว่าการจมอยู่กับปัญหามันคือการเปลี่ยนกรอบความคิดจากการจมอยู่กับอุปสรรคไปสู่การหาหนทางที่จะเอาชนะอุปสรรคอย่างจริงจัง พวกเขารู้ว่าอะไรสำคัญมากกว่าที่ต้องทำก่อนอะไรสำคัญน้อยกว่าที่จะต้องทำทีหลังหรือว่าไม่ทำเลย กำจัดสิ่งรบกวนสมาธิมันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุดวิธีการแบบนี้ยังขยายไปถึงเรื่องการเงินการทองและความสามารถส่วนตัวด้วย คนที่ประสบความสำเร็จจะลงทุนในการเรียนรู้การศึกษาและก็การสร้าง connection ที่สามารถช่วยให้พวกเขาไปถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้นพวกเขาเข้าใจว่าการลงทุนในเรื่องพวกนี้ไม่ใช่แค่เรื่องค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียไปและเวลาที่ใช้ไปเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันเป็นองค์ประกอบสำคัญของกลยุทธ์การเติบโตของพวกเขา โดยการมีไหวพริบและก็การมุ่งเน้นแก้ปัญหา พวกเขาก็จะจัดการกับความยากและท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็เปลี่ยนความพ่ายแพ้ที่อาจจะเกิดขึ้นให้กลายเป็นโอกาส ลักษณะนี้ทำให้พวกเขาแตกต่างจากคนที่เสียเวลาและเสียทรัพยากรไปกับกิจกรรมที่ไม่ได้สร้างคุณค่าอะไร คนที่ประสบความสำเร็จจะรู้ว่าเวลานั้นเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของคนเรานะครับ และพวกเขาจะจัดสรรเวลาที่มีให้กับกิจกรรมที่ทำให้พวกเขาเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะอยู่บนเส้นทางสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ แล้วคนที่ไม่ประสบความสำเร็จมีลักษณะอะไรบ้าง 1. คนที่ไม่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่บ่นเยอะแล้วก็ไม่หาวิธีแก้ปัญหา คนที่ไม่ประสบความสำเร็จมักจะตกหลุมพรางของการบ่น แทนที่จะมองหาวิธีแก้ปัญหา พวกเขาก็พยายามมองหาแต่สิ่งผิดปกติ มากกว่าที่จะคอยมองหาสิ่งที่สามารถทำได้เพื่อแก้ไขให้ดีขึ้น กรอบความคิดนี้จะสร้างวงจรตอบรับด้านลบทำให้ปัญหาทุกเรื่องดูเหมือนจะผ่านไปได้ยาก และพวกเขาจะมองข้ามโอกาสไป ด้วยการแสดงความคับข้องใจอยู่ตลอดเวลา พวกเขาไม่เพียงแต่ลดพลังใจของตัวเองลงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการบั่นทอนพลังงานของคนรอบข้างด้วย การบ่นกลายเป็นนิสัยที่ทำลายพลังงานและความคิดสร้างสรรค์ การบ่นทำให้เหลือพื้นที่น้อยสำหรับการแก้ไขปัญหาเชิงรุกที่ได้ผล ทัศนคตินี้ทำให้พวกเขาไม่สามารถที่จะรับผิดชอบต่อสถานการณ์ของตัวเอง และไม่สามารถที่จะมองหาวิธีการปรับปรุงได้ แทนที่พวกเขาจะถามตัวเองว่า ฉันจะเอาชนะความยากและก็ท้าทายนี้ได้อย่างไร พวกเขากลับจมอยู่กับคำถามที่ผิดพลาดอย่างมาก คือถามตัวเองว่า เพราะอะไรสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นกับฉัน ความคิดของคนที่ตกเป็นเหยื่อทำให้พวกเขาขังตัวเองอยู่ที่เดิม ไม่กล้าที่จะทำเพื่อตัวเอง เพราะว่าพวกเขามองไม่เห็นศักยภาพในการเติบโตที่ได้บทเรียนมาจากความทุกข์ยาก ในทางตรงกันข้ามคนที่ประสบความสำเร็จ มุ่งไปที่การแก้ปัญหาและการลงมือทำแม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก พวกเขาเข้าใจว่าทุกปัญหานั้นมีทางแก้หากใช้วิธีคิดที่ถูกต้อง ดังนั้นการไม่สามารถที่จะหยุดบ่นและไม่สามารถบังคับตัวเองให้เริ่มลงมือแก้ไขปัญหา จึงเป็นลักษณะที่น่าสงสารของคนที่ไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ ข้อ 2 คนที่ไม่ประสบความสำเร็จเสียเวลาและเงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น เวลาและเงินนั้นเป็นทรัพยากรที่มีค่า และวิธีที่เราใช้มันมักจะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จของเรานะครับ คนที่ไม่ประสบความสำเร็จมักจะใช้เงินและเวลาอย่างสุรุ่ยสุร่ายไปกับเรื่องเล็กๆน้อยๆและการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น พวกเขาให้ความสำคัญกับความพอใจชั่วคราวระยะสั้นมากกว่าเป้าหมายระยะยาว มักจะทำเรื่องที่ให้ความสุขชั่วคราวแต่มีคุณค่าน้อย ไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายมากเกินไปกับสิ่งของที่ไม่จำเป็น หรือว่าการเสียเวลาไปกับกิจกรรมที่ไม่เกิดผล พฤติกรรมนี้บอกถึงการขาดความมุ่งมั่นและไม่มีระเบียบวินัย พวกเขาอาจจะขาดความรู้ทางการเงิน ตัดสินใจลงทุนได้ไม่ดี หรือว่าไม่สามารถที่จะออมเงินไว้สำหรับอนาคตได้ การใช้เวลาและเงินอย่างไม่ระมัดระวังไม่เพียงแต่ขัดขวางความก้าวหน้าเท่านั้นแต่ว่ายังสร้างวงจรของความเครียดและความไม่มั่นคงทางการเงินอีกด้วย ในทางตรงกันข้ามคนที่ประสบความสำเร็จจะลงทุนทรัพยากรที่มีอย่างชาญฉลาดเน้นไปที่สิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมายและค่านิยมของพวกเขา พวกเขาเข้าใจความสำคัญของการจัดทำงบประมาณการวางแผนและรู้ว่าเวลาไหนควรให้ความสำคัญกับอะไร ด้วยการหลีกเลี่ยงสิ่งรบกวนสมาธิและการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นสิ่งเหล่านี้จะสร้างรากฐานสำหรับความสำเร็จที่ยั่งยืน แต่อย่างไรก็ตามคนที่ไม่ประสบความสำเร็จมักจะพบว่าตัวเองติดอยู่ในวงจรของการจัดการเวลาและการจัดการเงินที่ผิดพลาดขัดขวางพวกเขาไม่ให้ใช้ศักยภาพสูงสุดของตัวเองได้นะครับ ข้อ 3 คนที่ไม่สำเร็จหรือว่าคนล้มเหลวนั้นจะโทษระบบโทษคนอื่นโทษทุกอย่างที่ไม่ใช่ตัวเอง ลักษณะสำคัญของคนที่จะล้มเหลวอย่างแน่นอนก็คือเป็นคนที่มีแนวโน้มที่จะตำหนิปัจจัยภายนอกสำหรับความล้มเหลวที่ตัวเองสร้างขึ้นนะครับพวกเขามักจะชี้นิ้วไปที่ระบบชี้นิ้วไปที่คนอื่นหรือว่าชี้นิ้วไปที่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นแทนที่จะรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองทำความคิดในการโยนความผิดนี้มันจะสร้างกรอบความคิดแบบตัวเองนั้นตกเป็นเหยื่อโดยที่พวกเขามองว่าตัวเองไร้พลังและก็อยู่ภายใต้ความเมตตาของพลังอำนาจจากภายนอกเท่านั้น พวกเขาพลาดโอกาสที่มีค่าสำหรับการเติบโตและการพัฒนาตัวเอง ทัศนคตินี้ยังป้องกันไม่ให้ตัวเองเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเองเพราะว่าพวกเขาปฏิเสธที่จะยอมรับบทบาทของตัวเองในสถานการณ์ที่ตัวเองพบ แทนที่จะมองหาวิธีเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับตัวพวกเขากลับติดอยู่ในวงจรที่ต้องตำหนิคนอื่นแล้วก็ขุ่นเคืองคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ทัศนคติเชิงลบนี้ไม่เพียงแต่เป็นอุปสรรคในการพัฒนาตัวเองแต่ยังทำลายความสัมพันธ์กับคนรอบข้างแล้วก็ทำลายโอกาสทางอาชีพของพวกเขาด้วยนะครับ ในทางกลับกันคนที่ประสบความสำเร็จก็จะรับผิดชอบต่อการกระทำและผลลัพธ์ของตัวเองพวกเขาเข้าใจว่าแม้ปัจจัยภายนอกจะมีอิทธิพลต่อสถานการณ์อยู่บ้างก็จริงแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็เป็นพวกเขาเองที่มีพลังที่จะกำหนดชะตากรรมของตัวเองได้ ด้วยการรับผิดชอบพวกเขาจะเสริมพลังให้ตัวเองลงมือเปลี่ยนแปลงในทางบวกแล้วก็ก้าวไปข้างหน้า ข้อ 4 คนล้มเหลวมักจะไม่ดูแลตัวเองให้ดี การเติบโตและก้าวหน้าของคนคนหนึ่งนั้นคือการเดินทางที่ยาวนานต่อเนื่อง และคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องนี้ก็มักจะพบภายหลังว่าตัวเองนั้นหยุดนิ่งอยู่กับที่ คนที่ไม่ประสบความสำเร็จมักจะไม่ลงทุนกับการพัฒนาตัวเองพวกเขาจะต่อต้านการเรียนรู้ทักษะความสามารถใหม่ๆขาดการวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองหรือไม่สนใจความคิดเห็นแบบสร้างสรรค์ที่คนอื่นแนะนำนะครับ การขาดความพยายามในการเติบโตของตัวเองทำให้พวกเขาไม่สามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงและคว้าโอกาสใหม่ๆ พวกเขาอาจจะทำแต่สิ่งเดิมๆหรือว่าอยู่กับความรู้เก่าๆหรือว่าทักษะที่มันล้าสมัยไปแล้วทำให้พวกเขามีความสามารถในการแข่งขันน้อยลงทั้งในชีวิตส่วนตัวและอาชีพการงานนะครับ และพวกเขาจะขาดวินัยในตัวเองไม่สามารถสร้างนิสัยที่ทำให้สุขภาพของตัวเองดีทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพและไม่มีความสุขในการใช้ชีวิต สิ่งแย่ๆเกิดขึ้นและก็นำไปสู่ความรู้สึกไม่พอใจและรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่ดีพอเพราะว่าพวกเขาไม่ได้ตระหนักถึงศักยภาพสูงสุดของตัวเอง ในทางตรงกันข้ามคนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่เรียนรู้ตลอดชีวิตพยายามพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง พวกเขาเปิดใจรับความท้าทายว่าเป็นโอกาสในการเติบโต และเปิดรับประสบการณ์และมุมมองใหม่ๆ เมื่อมุ่งมั่นอย่างแข็งขันกับตัวเองพวกเขาก็จะมีความยืดหยุ่นปรับตัวได้ดีและทำอะไรก็สำเร็จได้มากขึ้น การไม่เต็มใจที่จะลงทุนในการพัฒนาตัวเองเป็นอุปสรรคสำคัญต่อความสำเร็จทำให้ผู้คนไม่สามารถใช้ศักยภาพสูงสุดของตัวเองเพื่อสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองได้นะครับ ข้อ 5 คนล้มเหลวมักจะขมขื่น ความขมขื่นนั้นเป็นลักษณะทั่วไปของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ อารมณ์เชิงลบชนิดนี้มักจะเกิดจากความแค้นใจหรือว่าความคับข้องใจที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ด้วยความผิดหวังและคิดว่าตัวเองนั้นไม่ได้รับความยุติธรรมพวกเขาก็อาจจะเก็บซ่อนความขุ่นเคืองต่อคนที่ประสบความสำเร็จเอาไว้หรือว่าตำหนิคนอื่นที่ทำให้พวกเขาขาดความก้าวหน้า ความขมขื่นนี้สามารถที่จะกลืนกินชีวิตคนได้เลยนะครับ มันนำไปสู่ทัศนคติต่อชีวิตที่ดูถูกเหยียดหยามตัวเองและมองโลกในแง่ร้ายไปทุกด้าน ไม่เพียงแต่มันส่งผลต่อความเป็นอยู่ที่ดีทั้งร่างกายจิตใจและก็อารมณ์เท่านั้นแต่ว่ามันยังส่งผลต่อความสัมพันธ์และโอกาสในการทำงานอีกด้วยนะครับ คนที่ขมขื่นมักจะดิ้นรนอย่างสิ้นหวังโดยเน้นไปที่สิ่งที่พวกเขาขาดหรือว่าสูญหายไปหรือว่าสูญเสียไปจากชีวิต การเน้นไปที่ด้านลบแบบนี้เป็นเหมือนคำทำนายอนาคตตัวเองที่แม่นยำไม่มีทางผิดเลยว่าพวกเขาจะล้มเหลวอย่างแน่นอน เพราะว่าทัศนคติของพวกเขาจะขัดขวางไม่ให้พวกเขามองเห็นโอกาสดีๆหรือว่าทำอะไรที่เป็นบวก ยิ่งไปกว่านั้นความขมขื่นในชีวิตอาจจะทำให้คนดีๆพาตัวออกห่างเพราะไม่อยากมารับพลังงานลบ คนที่ขมขื่นมักจะแสดงออกมาในการบ่นการวิพากษ์วิจารณ์และการขาดความเห็นอกเห็นใจคนอื่นในทางตรงกันข้ามคนที่ประสบความสำเร็จมองหาข้อดีที่มีอยู่ในชีวิตแม้จะเพียงเล็กน้อยแต่ก็มองแบบรู้สึกขอบคุณและก็ซาบซึ้งที่มันมีอยู่เพราะเขามีทัศนคติเชิงบวกเสมอแม้ในช่วงเวลาที่ยากและก็ท้าทายก็ตามนะครับพวกเขามุ่งเน้นไปที่สิ่งที่พวกเขาสามารถที่จะควบคุมได้แล้วก็ทิ้งสิ่งที่พวกเขาทำไม่ได้การไม่สามารถที่จะเอาชนะความขมขื่นได้เป็นอุปสรรคสำคัญต่อการเติบโตทั้งส่วนตัวและทางงานอาชีพ มันส่งผลให้คนที่รู้สึกขมขื่นกับชีวิตมักจะติดอยู่ในวงจรของการคิดลบและความเหนื่อยล้าและสุดท้ายจะไม่ก้าวหน้าไปไหนเลยนะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับและคุณผู้ฟังท่านใดที่ชื่นชอบเนื้อหาพอดแคสต์ของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดแล้วก็อยากที่จะอ่านเนื้อหาหรือว่าสคริปต์ของคลิปวิดีโอของทางช่องในเวอร์ชันที่เป็นบทความสำหรับอ่านในรูปแบบของไฟล์ PDF ก็สามารถที่จะแจ้งความต้องการขอได้ฟรีนะครับสามารถขอได้สูงสุดท่านละ3 EP จะเลือก EP ไหนก็ได้ทั้งหมดในช่องนี้นะครับโดยเพิ่มเพื่อนที่ Line @unlimitedmindset อย่าลืมใส่สัญลักษณ์ @ หน้าคำว่า unlimited mindset ด้วยนะครับ แล้วก็แจ้งชื่อหรือว่าหมายเลข EP ที่คุณต้องการขอบทความหรือสคริปต์ไปอ่านได้เลยนะครับ โดยหมายเลข EP จะอยู่ด้านหลังชื่อคลิปทุกคลิปนะครับ แจ้งไปแล้วทางทีมงานจะส่งบทความให้คุณแบบฟรีๆนะครับ โดยไม่มีเงื่อนไขผ่านทาง Line แอดนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะให้กำลังใจและสนับสนุนช่องไปพร้อมๆกับการอ่านบทความสคริปต์หรือว่า Ebook ของทุก EP ในช่องนี้ให้ครบทุกคลิปก็จะมี 2 วิธีนะครับ วิธีแรกสมัครเป็นสมาชิกช่องผ่านระบบของ YouTube ได้โดยตรง โดยคลิกที่เมนูสมัครสมาชิกจากหน้าแรกของช่องใน YouTube นะครับ ค่าสมัครสมาชิกเดือนละ 100 บาท จะได้อ่านบทความและ Ebook ของทุกคลิปทั้งหมด ย้อนหลังไปตั้งแต่คลิปที่ 1 และจะอัปเดตเพิ่มให้ทุกครั้งที่ลงคลิปใหม่ภายในระยะเวลาประมาณ 7 วันนะครับ วิธีที่ 2 ถ้าจะให้กำลังใจและสนับสนุนช่องนี้เป็นแบบเหมารายปี เพื่อที่จะอ่านบทความ สคริปต์และ Ebook ของคลิปทุกคลิป ย้อนหลังตั้งแต่คลิปที่ 1 จนถึงปัจจุบัน และจะได้อ่านบทความหรือว่าสคริปต์ของ EP ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ต่อไปข้างหน้าอีก 1 ปีเต็มนับจากวันสมัคร ก็จะมีเป็นแบบเหมาจ่ายรายปี 500 บาทต่อ 1 ปีนะครับ สมัครเป็นสมาชิกรายปีผ่านทาง Line @unlimitedmindset ทักเข้าไปนะครับ แล้วทีมงานจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบ กรุณาให้กำลังใจช่องด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ